สวัสดีครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับสู่ช่อง P Payu ดุกอยู่ไหน
ไม่ พี่ดุเนื่องด้วยเหตุผลทางภารกิจส่วนตัวก็เลยไม่สามารถจะมาถ่ายทอดในวันนี้ได้ด้วยแต่ว่าส่งผมมาแทนแล้วนะครับ
เออ อ่าก็ยินดีต้อนรับคุณการกลับมาจากเชียงใหม่
ครับผม
อ่ามีเขาเรียกว่ามีภารกิจมาทำงานที่กรุงเทพพอดี
ครับ
บวกกับสิ่งนี้ฮะ
สิ่งนี้ฮะ
หนังสือที่ระลึกงาน
อ่า
General Election
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ่าอ่าซิงเกิลที่เก้า
ครับ ครับผม
อ่านะครับก็มาถึงเราสักพักแล้วล่ะอ่าแต่น้องการบอกว่าลงมาจากเชียงใหม่มากรุงเทพพอดีก็เลย
สักพักแล้วครับ ใช่ครับ
อ่ะรอการมา
นัดแนะกันหน่อยครับผม
อ่า อ่ะและวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
สวัสดีครับผม ใช่
ที่สามสิบ
ใช่ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็ เอ็ม วีของ
อ๋อ อ่า Next Girl
Next Girl วิ่งสามครั้งนะครับก็ออกมาแล้วทำให้ซิงเกิลที่เก้าเนี้ย
ครับผม ออกมาแล้ว ครบ
เอ็ม วี ออกมาครบแล้ว
ใช่ครับ
ทั้ง Heavy Rotation
ใช่
สองก็คือวิ่งไปซีเพนกวิน
อ่า อ่าฮาชิระพิกวิน
สามก็คือวิ่งสามครั้ง
ใช่ครับ
อ่าอ่าคุณการครับ
ถามผมเหรอ
สามเพลงนี้ เอ็ม วี ชอบ เอ็ม วี ไหนสุด
ชอบไหมผมถามถ้าถามถ้าถามใจผมจริงผมชอบผมชอบทุกอันเลยนะ
อ่า
คือคือผมว่าทีม production หรืออะไรพวกนี้เนี่ย คือเขาทำได้ดีได้ดีมากเลยครับ
ใช่
แล้วก็มีการพัฒนาจากซิงเกิลเก่าๆ ค่อนข้างมากเลยล่ะผมว่าครับ
ครับ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าคุณค่าของคุณค่าของเพลงอ่าเซบัสึ
อืม
Undergirl และ Next Girl เนี่ย รู้สึกได้ว่าเออเขาให้เขาเรียกว่ายังไงดี
ให้น้ำหนัก
ให้น้ำหนัก
อ่า
ค่อนข้างโอเคเลย รู้สึกว่าอ่าคุ้มค่ากับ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 การเชียร์ของเราที่เราให้ไปนะครับ
อ่า ครับ
แต่ด้านทางทางพี่พายุนะครับ ชอบแบบไหน
อ่าอย่างแรกเลยถ้าเทียบกันสามเพลงอ่ะ
ครับ
ผมชอบเพลงวิ่งสามครั้ง
ผมด้วยผมด้วย
เรื่อง story นะ
ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าเรื่อง production ทั้งหมดเนี่ยยังไงก็ต้องให้ Heavy Rotation
ใช่ Heavy Rotation กินขาดเลยครับสวยมาก
อ่าเพราะว่า production เนี่ยเขาเรียกว่าใช้เหมือนแบบถ่ายแบบฟิล์มอ่ะ
ๆ ใช่ใช่คือคือ
เอ่อถ่ายเหมือนภาพยนตร์อ่ะ
อารมณ์เหมือนอารมณ์คือแบบเป็นเป็นคุณภาพของภาพมันดีมากๆ
อ่า
ใช่ครับ
อ่าส่วน เอ็ม วี ที่สองก็คือวิ่งไปซีเพนกวินเนี่ยอ่าเราก็จะเห็นว่าเขาเรียกว่า
วิ่ง ใช่
production ของอนิเมะข้างหลังเนี่ยอลังการมากอ่า
อ่า อลังการถือว่าอลังการมาก แล้วก็ฉากหลังหรือว่าพ็อปอะไรต่างๆ
อ่า อืม
ผมว่ามันมันโอเคเลยนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเพลงวิ่งสามครั้งเนี่ยก็เห็นว่ามันก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่ทำงานกับเขาเรียกว่าถ่ายที่หน้างานมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับถ่ายถ่ายสถานที่จริง แล้วก็ไม่ได้มีการเซตมากเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะได้ข้อดีของมันคือได้ความสดใหม่
อ่า อืม อ่าครับ
แน่นอนละ
สดใหม่เนื่องจากเพลงและตัว member เองด้วย
ใช่ใช่
เราไม่เคยเห็นเขาเรียกว่า
น้องหลายๆคน
น้องหลายๆคน
ดีกว่า
หรือน้องหลายๆคนที่ห่างหายจากการอยู่ใน เอ็ม วี มานาน
ใช่
ก็กลับมาอยู่ใน เอ็ม วี นี้
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกสดใหม่
อ่าก็ สดใหม่
แล้วก็ชอบชอบ
ชอบชอบบางคนบอกว่าชอบจ๋าใส่แว่นมาก
<laughs> ถึงขั้นจะต้องเย็บแว่นกับให้ติดกับตัวจ๋าเลยทีเดียว
อันนี้ก็พูดคุยหอมปากหอมคอ
โอเค นะ
นะอ่ะ
แต่เนื้อเรามาแล้ว
ไฮไลท์ละไฮไลท์ละไปแกะเลยดีกว่าซื้อมาเยอะฮะ
กี่เล่มฮะกี่เล่ม
ห้าเล่ม
สุดยอดเลยฮะ
ช่องอื่นเขาซื้อมากี่เล่มไม่รู้โอ้โหเป็นสิบเล่มยี่สิบเล่ม
สิบเล่มยี่สิบเล่ม
ห้องเราห้าเล่ม เอาพูดเป็นวรรคเป็นเวรแค่นี้ เพราะว่าเราได้ใครก็ดีใจทั้งนั้น
ใช่
อ่า เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็น
ฮะ นั่นแหละฮะก็เป็นการอุดหนุน Official แล้วก็เป็นการอ่า
อะไรที่เอ ออุ่น Official ก็เก็บเป็นที่ระลึก
ใช่ครับ
ให้กับ Official
โอเคนี่มาแล้วฮะ
นี่ สามเล่มแรก
อ่ะผมถอดผมเอาให้โอเคอันนี้ผมแกะนี่ให้
อ๋อโอเค อ่ะตะเกียผมคุยกับคุณดุมาละ
อ่าครับผม
คุณดุเขาขอเล่มสอง
อ๋อโอเคครับ
<laughs> คุณการเหรอครับ
อ่าสามแล้วกันครับง่ายๆอ่า
โอเคไปครับ อ่าพี่พี่หลวงแล้วครับ
พี่หลวงพี่หลวง
พี่หลวงเอาห้าไปห้าไป
อ่าห้าแล้วกันโอเค
โอเค
อ่าโอเค
อันนี้ของผมสองเล่ม
ครับผม
อ่ะ
ในรูปที่แถมมาสี่สิบแปดคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีจำนวน member ทั้งหมด
เท่ากับ เท่ากับจำนวนคนที่ลงสมัคร
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเท่าอ๋อเท่ากับจำนวนคนที่ติด
คนคนที่ติด
เซมสึ
ใช่แล้ว
Undergirl และ Next Girl ครับผม
ครับ อ่ะ เรามาเริ่มดู
ได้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 
อ่ะ บางรูปเราจะข้ามไปเนาะ
นะแน่นอนฮะ
เพื่อให้อรรถรสเปิดมา
อรรถรส
ก็จะเจนคนแรกเลย
ครับแน่นอนฮะอ๋อรูปอ่ารูปถัดมาก็เป็นคามิเซเว่น
ใช่ครับ
ครับ
โดยที่อันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ อ่า มีสารบัญนะครับว่า application form how to vote อ่าต่างๆนะครับ
แน่นอน อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่าจนไปถึง speech ด้วยนะ รอบนี้มี speech นะครับ ใครฟัง speech ใน A
ในไลฟ์ไม่ทัน
ในไลฟ์ เอ เอส Play ไม่ทัน มี
อืมมีถอดคำพูดให้
มีถอดคำพูดให้
โอเค
นะครับ แต่ผมอยากดูว่า อ่า ใช้ production คนไหนในการถ่ายรูป มีไหม
อืม photographer นะฮะเดี๋ยวนะฮะ
Standard Pop ครับ รอบนี้ใช้ Standard Pop นะครับโอเค
เราเราเราไม่บอกว่าไหนดีกว่าใครนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าแค่ว่างานเรานี้ดีสวย
อ่า งานรอบนี้ดีสวยนะครับนะ
แล้วก็เซบสึ
ต่อมา โอ้โห The Dream is real
It's real
แด่เด็กสาวที่ยืนอยู่ท่ามกลางคมหนามแห่งความฝัน
<laughs>
อืม ต้องยอมรับว่ารูปอาจจะแหว่งไปบ้าง
นิดนึง
แหว่งนะครับ
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้ติ
น้ำหนึ่งแหว่งนะครับ ฟอนต์แหว่งนะครับ เอ่อ กลัว กลัวบอกกลัวชมว่า perfect
<laughs> ไม่ได้ต้องมีอะไรให้บ้าง
เอ อ
อ๋อ นี่คือเป็นรูปตอนที่น้องถ่ายลงอ่า
เออ ตอนนี้เรา ส่ง
เอส เอ็น เอส ของของของ Official
ครับ ครับ
อืม
อืม แล้วก็อันนี้ก็คือ
วิธีโหวต
วิธีโหวต
ซึ่งมาบอกตอนที่โหวตเสร็จแล้ว
จะได้ระลึกไว้ว่าที่
อ๋อเราเราตรากตรำกันมาเท่าไหร่
เราโหวตน้องอย่างไรใช่ จะได้รู้ นะก็มีไฮไลท์ก็คือ
อืม
ถ้าใครส่งโหวตเนี่ยก็จะได้เห็นรูปขอบคุณของน้อง
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ นี่ความหมายของแต่ละอัญมณี
อืม
ที่น้าเน็กน่าจะเป็นคนพูดกับคุณทัพทิม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ว่าแต่ละอัญมณีมีความหมายอย่างไรบ้างนะก็
อืม
มีมาบอกกันในนี้ด้วยนะฮะ
อ๋อแล้วก็อ๋อแล้วก็มีสีด้วยสีว่าอ๋อโอเค
ใช่ครับ ต่อไป โอ้
ว้าว
Road to Dream
คะแนน คะแนนกันต้องๆไปเลย
เขาเรียกว่านี่มีคะแนนผลด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของทุกๆเอ่อทุกๆ
ครับของทุกๆ mem ของทุกๆอาทุกๆตำแหน่งใช่
เอ่อใช่ครับ อืม โอ้โห
แล้วก็ถัดไปก็เป็น
อ่ามีแต่ละ
ผลด่วนรอบที่สองอีก
แต่แต่ละวันด้วยนะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สิบสาม สิบสี่ สิบมีนา
อ๋อโอ้เขาโอ้เป็นถือว่าเป็นถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นเป็นเป็น
เออ
mileage ของของของ
ใช่ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้จริงๆ
เออ
อืม
ครับผมอ่ะ โอ้
แล้วก็ final final score
ครับวันประกาศผลอ่าเนี่ยแหละก็วันประกาศผลก็จะได้เห็นว่าแต่ละคนได้
ครับ ครับ ตำแหน่งไหน
ตำแหน่งไหนแล้วก็ได้คะแนนโหวตเท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูในชุดก็คือ
นะครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเป็น member อ่า บี เอ็น เค ก็จะอยู่ในชุดเซมบัสึของ
ครับ
High Tension
ครับ
แล้วก็ของของ ซี จี เอ็ม ก็จะเป็นอ่าหนึ่งศูนย์หก ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
อ่ามี remark ด้วยนะ อันนี้ผมอยากให้เห็น แต่ละคนอย่างนี้ครับ General Election
ครั้งแรกติดอันดับที่เท่าไหร่
ครั้งแรกติดอันดับที่เท่าไหร่
อื
อ่า
ม
มี final ให้
ครับ อ๋อมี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 เปรียบเทียบ โอเค แล้วก็แน่นอนเป็นโปสเตอร์
อ่า
อ้าว ไม่มี ไม่มีลายมือของน้องๆแล้ว ครั้งก่อนเนี่ย การออกแบบโปสเตอร์ของแต่ละคนเนี่ย
อา
จะมีลายมื่อน้องๆมาให้ดูด้วย
จะมี draft จะมี draft จะมี draft ของน้องมาอ่า
จะมี draft ของน้องมาให้ ฮะ
ซึ่ง
ตอนนี้ไม่มี
คอนเซปต์ อ่า ซึ่งน้องแต่ละคนก็จะเป็นรูปสำเร็จรูป แล้วก็มีคอนเซปต์ของน้องมาเลยนะครับ
ครับ
โอเค
อ่าซึ่งก็นั่นแหละฮะ
ไป
ก็อย่างที่เห็นว่า
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ
แต่ละคนก็
อันเนี้ยเรียงตามอันดับ
อืม
ของเซมบัสึเลยนะฮะ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นจิ๊บเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสอง ก็เรียงตาม สามสิบสอง มาเลย
อืม
อ่า แล้วก็เริ่มที่ next girl เห็นไหมฮะ เรียงมาเลยนะครับ
ครับ
แบ่ง อันดับชัดเจน
<laughs> อันดับ อันนี้ อันนี้เราไม่เรียงละ
นอมินี
อันนี้เราไม่เรียงละ
อ่าเรียกว่านอมินี ก็เรียงตามนี้แหละฮะ เรียงตามว่า เรียงตามชื่อเล่นละ อย่างเช่นอ่า
อืม
บี เอ็น เค
อืม
ก็คือ ฟีฟ่า ที่ไม่ติด
ครับ
อ่า ก็เป็นคนแรกแล้วต่อมาก็คือ Angel เนี่ยครับ
อ๋อ
A C F เรียบร้อย
อ๋อ เอาเริ่มด้วยเรื่อง
โอเค
บี เอ็น เค ก่อนแล้วค่อยตามด้วย
ใช่ครับ
ซี จีเอ็ม
อืม เอาละฮะ
อืม
แล้วก็เป็นรูป
น้องเจน
เขาเรียกว่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น โฟโต้บุ๊กแล้วล่ะ
ใช่
ต่อมา นี่
ทำไม่ใช่เป็น
มีให้ได้ติเล็กน้อย
อุ๊ย น้องมิวจิก
อยาก อยากดูมิวสิกต้องทำไง
ต้องตี
ต้อง
ต้อง ต้องเปิดหนังสือออกกว้างๆเอาโถเอ้ย
ต้องเปิดหนังสือเอาทุกด้านนะครับ
ตั้งแต่ River
อีกแล้วนะ
อีกแล้ว
อีกแล้วนะนี่
คำว่า perfect ไม่มี
เออ ไม่มีนะ
น้องเนย น้องเนยก็ไหลหาย โอเค
โอเค อ่าคามีเซเว่นนะฮะอ่า
อืมแต่นะแต่แต่ว่า location ผมว่ามันโอเคเลยนะคือ
อืม
คือคือมันมีความ real ของของของวัสดุของอะไรผมว่าโอเค
ครับ อ่า แล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจนแล้วนะ นะครับ เอาไปเลยครับ สองหน้าเต็ม
สองหน้า สองหน้าโอ้ยไม่ใช่สองหน้าครับ
อุ้ย สามหน้า สี่หน้าเต็มเต็ม
สี่หน้า สี่หน้าเบิ่มเบิ่ม
อ่า แล้วก็น่าจะเป็นช่วงถามตอบที่ทาง The Standard Pop เป็นคนถาม
ใช่บทสัมภาษณ์
ไปไปไป อ่าเชอปางครับ
แล้วก็ที่สองเชอปรางนะฮะ
สองหน้า
สองหน้า
มิวสิกสองหน้า
<laughs> สองหน้า เฮ้ยผมว่าโอเคอ่ะผมว่าโอเคอ่ะ
อ่ะปัน สองหน้า
การลงทุนที่คุ้มค่าจริง
อ่า โมบาย
ๆโมบายโมบายโมบายเป็นสร้างแล้ว
อ่า เน ย เนย
น้องเนยครับน้องเนย
ครับ อ่า เจนิส เจนิสแบบไม่มองกล้องด้วย อ่า แล้วอีกแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับน้องเจนไหลหายครับผม
ต้องให้ได้ว่า
นั้น
หรือเปล่า
เดี๋ยวนะแต่ว่าแต่ว่าการคือการการเข้าเล่มใส่กาวเนี่ยเขาทำเขาทำเผื่อมาแล้วนะ
อ่า
อ่าทำเผื่อมาแล้ว
เอาเผื่อมาละ
แต่ก็นั่นแหละฮะก็มันเพราะเป็นการเข้าเล่มแบบนี้มันก็มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
เออ น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งอยู่ไหนเอาเนอะแต่น้ำหนึ่งหายไปครึ่งตัวคืออะไร
น้ำหนึ่ง อืม
อืมแต่อืมปูเป้
อ่ะ เนี่ยมินมินนะ
แล้วมินมินโดนโดน
มินโดนบัง
โดนพี่เป้บังไปหนึ่งแก้ม
เออ
หรือว่าเขาอยากได้ความเรียวหรือเปล่าฮะเลยเลยเลยไม่ซ่อม
อ่ะ อ่ะก็คงเรียวแหละอ่ะ ต่อมาก็ว
วีอ่ะ
ี อ่ะ วีได้สองหน้านะ
ครับครูแก้ว
ครูแก้วสองหน้า น้ำหนึ่งอุ้ยน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง ผมว่าโอเคดีอะดีดี
น้ำหนึ่ง
คุณพายุครับ
ครับ
รีบรีบเปิดหน้าต่อไปเลยครับ
ทำไมครับ ปูเป้ ปูเป้น่ารักอ่ะ
น่ารักครับน่ารักน่ารักอ้ออย
โอ้
อุ้ยน้องออนน้องออนอืมอืม
โอ้โห ดุกมีตาย
บุกมีตายครับพี่ดุมีตายอุ้ยต้องเออดี
อ่า
สวยครับสวยสวย
อู้มินมินเท่
คือ ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่รูปที่ถ่าย
อ่า
คือตั้งใจคิดตั้งใจสื่อความหมายของแต่ละรูปออกมาได้
เออ ครับ ครับอืม
อืมอืม
โอเค
จูเน่คุณเพลินพิชยานะครับ
จูเน่ อ่ะ ต่อไปนะครับ
น้องฟอน
ฟอนต์
น้องฟอนฮะน้องฟอน
อืม
มีความเงา
อืม
สวยครับสวยโอเครวบรวมเป็นเซบสึ
อ่า มาแล้วครับรูปรวมนะครับ ปันครับ ปัน
ปันอยู่ไหนครับ
ปันอยู่ตรง
น้องปันไหลหายแล้วครับ
ปันอยู่ตรงสัน
ถ้างั้นทีเนี้ยผมว่า member รู้ละ
อ่า
ถ้าเกิดจะถ่ายรูปรวมนะดีเรียกตรงกลางไว้
ใช่ อ่า รูปนี้ อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย
ผมว่ามีมากกว่ามีมากกว่าหนังสือแล้วโอเค
หน้านี้หน้านี้เปิดได้หน้านี้เปิดได้
ดี
นี
ดี่
นี่หน้ายาว อุ๊ย พอดีเห็นทุกคน
เห็นทุกคนครับ
เห็นทุกคน
แต่นุ้ยแต่น้องนุ้ยน้องเนยอยู่
โอ้ยดู
โผล่มาแต่หัว
โอ้ย เสือเด่นเชียว
แต่ไม่มีใครบังใครผมว่าโอเคโอเค
เออ เออ โอเคครับ อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง
อุ้ยผมว่า
อุ้ย
ดียิ่งกว่า
ผมไม่เห็นทำไมปาก ทำไมตาตาหวาน
ไหนครับ
แดงอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ไหนฮะ
ตาหวานแดงอยู่คนเดียว
คือรุ่นนี้เขาเล่นกันนะตาหวานจะมาเฟียสไม่ได้นะจ๊ะ
เออ
แต่ก็น่ารัก
เออ เนี่ยทรงผมปูเป้น่ารักเชียว เออ
ดีดีเออเฮ้ยโอเคนะผมว่า
เออ น่ารักน่ารัก น่ารัก น่ารัก
อืม
โอเค
นี่ครับ
นี่ครับ Undergirls
ดูคลีน
มาแล้วเนี่ย
ดูคลีนมากสะอาดสวย
ครับ อ่า ก็ในชุดของชุดทางการ
อ่าคุณไข่มุกรู้งาน
ครับ ครับ
ไม่อยู่กลางจริงๆ หลบมานิดหนึ่ง
ครับ น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยสันจะอยู่ตรงนี้นะให้ทุกคนแบบเบี่ยงออกมา
เออหลบเลย อ๋อ นี่ทีมงานเผื่อให้ละ
โอ้ยรอยยิ้มสัจจันน่ารักจังเลย
ครับรูปนี้สวยเลยล่ะ
ไป อ่ะ
อ่า นี่ก็เป็น Undergirl
Undergirl ได้หนึ่งหน้า
หนึ่งหน้า เดี๋ยวผมกลัวจะเป็น next girl จะได้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยแต่รูปก็ อืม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 
สวย เห็นไหมสวย เนี่ย ผมพอเห็นรูปเนี้ยของพิมพ์อ่ะ ชุดเดียวกับอันนั้นปะ ไลล่าปะ
ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจผม อืมอืมอืม
อ่ะเห็นไหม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 
ใช่ใช่แต่แค่ ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
คือเป็นแบรนด์เดียวกันแค่ invert สีเท่านั้นเอง
เห็นไหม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 
อืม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 
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมของนิวเนี่ยแหละเห็นไหม
อ๋อ อ๋อชุด <laughs> อ๋อ ชุดเดียวกันเลย
เออ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือ costume เนี่ย
เออ
ก็มีสปอนเซอร์
อ่ามีเขาเรียกว่าอ่ามี support อ่ามีมีแบรนด์
support
support อยู่
ครับ
อ่าเห็นไหม
อืม
ผมว่าแล้วโหคุ้นๆน่ะอืม
อืมคุณนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้จริง
อ่ะต่อมาจีจี
ๆอื ม
้
คือแบบ
ขึ้นก่อน
มีมี ใช่ฮะ คือ ไม่ใช่เพราะจีจี้อะผมผมพูดเลยกันผมไม่ไหวละ คือมี คือทุกๆภาพที่น้องถ่ายเนี่ย เป็นรูปหลักเนี่ย สื่อถึงความเป็นตัวน้องแบบชัดเจนมากอะแต่ละคนผมรู้สึกว่าถ้าผมผมตามใครผมจะรู้สึกว่า
เออ
เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่รูปที่น้องควรจะต้องลงมาในนี้
เออ
ฮะ
ครับ
ชอบมาก
อ่ะ
ดี
อุ้ยออม
พี่ออม ฮะ
โขม
ผักขมก็ดูโตมาก
ผักโขมเนี่ยทำไมเป็นที่ popular ใน ซี จี เอ็ม ผมยังสงสัยมากเลย
เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ ถ้ารู้บอกผมหน่อยนะ
<laughs> ครับ ช่วยช่วยคอมเมนต์
ทุกคนทุก
ช่วยคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปหน่อย
น้องซี จี เอ็ม หวีดผักโขมแบบเยอะมาก
อืม
อืม อ่ามีโอลิ
มิโอริ ใช่นะฮะ
น้องนิว
น้องนิวก็จะเป็นน้องนิว น้องนิวที่เป็นน้องนิวอ่ะ
เออน้องนิวอ่ะ
อืม
เอ
แบมบ
อแบูมบูอิสรินนะ
อืม ดูเป็นแบบ ดูเป็นผู้ใหญ่ที่อื
ครับ
ม
ละตาโอ้โหชุดนี้นี่ครับละตาละตาโตจิ๊บก็ดูโต
ละตา น้องจิ๊บ ฮะ จิ๊บก็ดูโตฮะ
มาก คือถ้าเทียบกับ ผมไม่เคยเห็นจิ๊บในชุด
ในรูปแบบนี้
สายเดี่ยวมาก่อนอ่ะเออ
อื ม
คือผมเห็นครั้งแรกแบบว้าวอย่างนี้เลย
<laughs> เรียกได้ว่า
โอ้ my god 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 เลยเออใช่ใช่ใช่
เราได้เห็นการเติบโตของน้องอืม ดีฮะดี
ก็เรียกว่าอ่ะก็น้องอยู่ปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม ก็ก็ตามวัยน่ารักสมวัย
อ่า ตามวัยอ่ะครับอ่าอ่าเนี่ยรูปอ่ะมาแล้วครับ
ครับผม อืม
ชุดของทุกคนที่ใส่
ฮะไม่แต่ว่าน้องพิมพ์ดูโดดเด่นมากในการที่แบบ
ใช่
เป็นน้องเป็นน้องเล็กเป็นน้อง
เป็นน้องเล็ก
ที่ดูเด็กเด็กอยู่คนเดียวในรูปเนี้ย
เออ และเขียวเด่นเหมือน
ใช่
เขียวเด่นเหมือนตาหวานในรูปตะกี้เลย
อ๋ออ่า
เออเห็นไหมตาหวานในชุดแดงอ่ะ
ครับครับ
อยู่ดีๆมีการดึงดูดสายตาอยู่หนึ่งคนในรูปตลอดเลย
โอ้ผมว่าสวยอ่ะอืม
เออไม่ธรรมดาแต่นิวทำไมโดนตัดอย่างนี้ล่ะครับ อีกแล
<laughs> อีกแล้วอีกแล้วนะครับ
้วนะครับ อ่ะถ้าถ้านิวไม่โดนอย่างเงี้ย อ่า ถ้าถ้าขยับมานี่มิวนิกหายนะฮะ
อืม มินิก็จะหายผมว่าเขาก็คงพยายามแล้วล่ะ
ใช่ครับ พยายามละ คำนวณไม่ดีอ่ะอย่างเงี้ยเออ
แต่ดี โอเค
อ่าครับนี่
โอเค
next girl ครับ
นี่คือครับ
มาแล้วครับวิ่งสามครั้ง
คงเข้าทีแต่ซีทีคงจะมากไป
เออ ทรงผมยังเป็นทรงผมตอนที่รับรางวัลอยู่เลยนะ
อืม
ฝ้ายยังผม อ่าน้ำเงิน
อ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่า
อ่าแล้วก็พาพาขวัญก็ยังผมทองอยู่
แล้วก็ยังยาวอยู่
อ่า อ่าแต่ถ้าใน เอ็ม วี ก็อย่างที่เห็นอะเป็นซี
เป็นสั้นแล้ว เป็น Snow White
เป็น ซินสโนไวท์ไปแล้วอ่านะครับ
ฮะ น่ารักน่ารัก
อุ้ยได้คนละครึ่งหน้า
<laughs> ก็ก็เรียกว่าตามศักดิ์
<laughs> ตามศักดินาจริงๆเออครับอ่ะฟอร์จูนนิกกี้สีตา
ครับ อืมอืม แต่ก็ยังแต่ก็ยังเลือกรูปได้ดีอยู่ดีฮะผมผมชอบผมชอบ
คานี้ใช่ครับ
อืมอืม
เสื้อผ้าเส้นเดียวกันหมดเลยนะ
อ
เขาเรียกว่าเนี่ยถ้าดูลายเห็นไหม
ืม ธีมสีหรือว่าลาย
ธีมเนี่ยธีมสีลายเนี่ยเนี่ยรู้เลยว่าแบรนด์เดียวกันแน่นอนื
อ ม
อ่าอุ้ย เข่ง
เข่ง
พาขวัญ
น่ารักดี
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนใส่ชุดโทนเดียวกันหมดเลย
จะชุดเกิดตามเหมือนกัน
เออครับ สุดท้ายที่น้องนายนะครับเนี่ยมายู
ครับ
ไข่หวานฝ้ายนายนะครับ เนี่ยอุ้ยเนี่ย
อืม ผมรู้สึกได้ถึงอย่าง คือเหมือนว่าเขาจะมีธีมอยู่นะ
ใช
ดีดีดี่เนาะ
ใช่ใช่ สวยสวยสวย
สวยสวย อืม แต่ก็อย่างที่ว่าแหละฮะศักดินามันก็ชัดเจนไปหน่อย
ครับเอออุ้ย
<laughs> มีสองหน้าเองเหรอ
ที่เหลือหนึ่งหน้าสามคน
ครับ
แล้วก็เป็นรูปตอนที่
ชูป้าย
ชูป้าย
จากบ้าน from home ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
ครับก็ครั้งหน้ายังมีครับ
ครับ อืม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 ก็ดีนะก็ดี
ขอให้คนที่ไม่ติดหรืออย่างไรก็แล้วแต่
อืมก็ยังถ้ายัง
ยังมีจังเก้นรออยู่ <laughs> ยังมีจังเก้นรออยู่
ใช่อ่าเราลืมพูดถึงจังเก้ไปได้ยังไง
ดวงออกมาให้หมด
ฮะอันนี้แหละคือความนะอย่างที่ว่าก็คือความสนุกสนานของ
เออ
Forty-eight Group อีกอีกแบบหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ อ่ะแล้วก็นี่เป็นรูปโพลารอยด์ของน้องแต่ละคนละ
นะฮะน้องปีโป้
อุ้ย
ไหนฮะปีเป้ อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าดูสิฮะดูสิฮะดูสิฮะ
เออ ครับ ครับ
คือเขาจะไม่ละทิ้ง detail ทั้งทุกสิ่งอย่างเลยที่หนึ่งคือ
อืม
อย่ามีใครมาเหนือสุด
อ่าอย่าอย่าอย่า
อืมอืมอืมเอา
อุ้ย Lady ไม่ไม่อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น speech ละ
อืม speech
อ่า speech ของน้องแต่ละคนอุ้ยพูดยาวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืมทุกคนพูดยาวครับเพราะว่าอัดอั้นตันใจเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้พูดกับใครเท่าไหร่
เอ่อ
แล้วก็อ๋อแล้วก็เป็นเพราะว่าไม่ตื่นเวที
อ่า
อ่าความเขาเรียกว่าไงอ่า
มันมันไม่มีเวทีให้ตื่นไงเออ
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเราเราได้พูดพูดแบบอืม
อ่า อ่าแต่ถ้าด้านหลังนี่ก็จะลดลงแล้วเพราะว่า มีเวลาให้พูดคนละ
อ่าถูกบังคับถูกบังคับใช่ใช่ใช่
หนึ่งนาทีสองนาทีโดยประมาณ
ไม่เป็นไร
อุ้ยจี๊บ อุ้ยจี๊บพูดยาว
<laughs>
เออ
อืมอืมอืม
โอ้ย
อื
เอา
ม
จบด้วยรูปของเจน
น้องเจนแน่นอนครับ
และด้านหลัง
อืม Dare to Dream
Dare to Dream โอเค
น้ำหนักน้ำหนักของของตำแหน่งอ่ะพวกเราพูดกันตรงๆเลยนะว่าตำแหน่งหรือว่าศักดินาเนี่ยมันมีผลอยู่แล้วสำหรับหนังสือเล่มนี้แต่ผมว่า
ครับ
weight หรือว่า balance ของของของแต่ละคนเนี่ยผมว่าโอเค
ครับ
ดีครับดีไม่
อืม
ขอขอถ้าถ้าเทียบกับอันเก่าก็คือว่าครั้งเก่าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าก็เป็นครั้งแรกของทุกๆคน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะแบบว่าขาดเกินขาดขาดกันเกินบ้าง
ครับครับ
ครั้งที่สองก็ดีขึ้น
ครับผม
ครับผม
โอเค มาไฮไลท์เราละ
มา ไฮไลท์ละอันนี้ก็ไฮไลท์แล้วนะครับบอกตามตรงว่าตื่นเต้นมากสวยมากสนุกมาก
เออ เออ
อ่ะของพี่
อันเนี้ยจะสนุกกว่าถ้าเราไปดูว่าน้องแต่ละคนพูด
ใช่
และให้สัมภาษณ์ยังไงบ้าง
แล้วเราเราดูด้วยตาเนื้อว่าหนังสือเนี่ยมันมันมันเขาเขาเขาสื่อความหมายหรือว่าเขาส่งต่ออะไรให้เราได้บ้างครับ
ครับ เออ ครับผมโอเค
โอเคนี่ของใครครับ
ของพี่ดุกครับ
เอาพี่ดูก่อนเลย <laughs> ทำไมล่ะครับ
อะไรนะฮะ
ทำไมของพี่ดูก่อนล่ะครับ
อ่ะผม ไม่อยากรู้ของตัวเองครับ ของพี่ดุกครับ
ผมยังไม่รู้เลยว่ารูปเป็นรูปแบบไหน ละ
เนี่ยรูปเป็นรูป
อ๋อรูปรูป
อ่าน้องถือถ้วย
อ๋อ
น้องถือถ้วยรางวัล
อ๋อ แบบนี้เหรอครับผมว่า แบบนี้ ปูเป้
อุ้ย เห็นเลขไหม
เห็นฮะเห็นเห็น ที่หนึ่ง น้องเจน ว้าว
ของคุณดูครับ
ผมไม่ถูกครับ
ได้เลยครับ
ที่หนึ่งน้องเจนกำแพงแสน
น้องเจน
สวย
สวยเลยนะครับผม
โอ้ถ้าอืมสวยครับสวยคือ โอ้
อ่าเอาจริงๆอ่ะรูปรูปของจริงอ่ะดีมากเลยนะครับ
ดีมากเลยนะคุณภาพรูปคือแบบผมว้าวเลยนะ
ใช่
แสงดี
คือของจริงอ่ะดีมากแสงดีทุกอย่างดี
อืม ครับ
อันนี้ของคุณดุ
ครับผมโอเคมองให้คุณดูครับ
อ่าของคุณดุครับดีใจด้วย
โอเค อ่าอ่าของใครก่อนตีของใครต่อดีครับพี่
ฮะ
อ่ะของผมเลยละกันอ่ะไม่ไหวแล้ว
อะ
<laughs> ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
โอเคโอเค
อุ้ยเลขมาแล้ว ใครครับ
น้องจิ๊บเอ้ยน้องน้องน้องจ๋าน้องจ๋าน้องจ๋า
น้องจ๋าครับ
สุดยอดฮะดี สดใสครับ
อันนี้ของคุณการนะครับ
ครับผม
เออ อ่าน้องจ๋า
สวยงาม
น่ารัก
ดี ผมผมพูดคำว่าดีไปกี่รอบแล้วในในคลิปนี้เนี่ยคือทุกอย่างดี
เออมันดีอ่ะอ่ะของพี่หลวง
อ่ะอ่ะ ปิดปิดเลขก่อนปิดเลขก่อน
พี่เล็กกัน
โอ้ยมือดำดำ
พี่เล็กกันพี่เล็กกัน
โอเฟ่โอเฟ่
เฮ้ยทรงผมเนี้ย
วีไหม
สี่เอ้ยวีอ่ะ
วี
ใช่ไหม
วีฮะ
ทำผมอย่างเงี้ย
จูเน่
วี
วีฮะวิริยาครับ
เห็นไหมโอ้ย
สดใส
ใสใส
น่ารัก
นี่ครับ
วีบึ้ม
น่ารัก อ่ะ
อ่ะ
ต่อไปของผมแล้วนะ
ครับผมอ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้ว เนี่ยอยากอยากอยากได้แข่งกับจิ๊บอะ
ได้ครับได้ได้
ปูเป้ก็ได้
บุฟเฟ่ก็ได้บุฟเฟ่ก็ได้บุฟเฟ่ก็ได้ ตะวันก็ดี
เออมา
แล้วพี่ออนล่ะ
ได้หมดอะจังหวะนี้คือเรายินดีกับทุกทุกทุกใบที่ได้
ทุกคนฮะใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะ
ปิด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  ซ้ำไหมไม่ซ้ำ
อุ้ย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 
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อุ้ยอุ้ยขนยาว
อุ้ย ยาวจัง
ทำไมทำไม อืมอืมอืมไม่คุ้นเลย
อืม หน้าผากแบบนี้ออน
น้องฟอนไหม
ออนปะเนี่ย
น้องฟอน ฝ้าย
ไม่ใช่ฝ้ายฝ้ายผม
ปัน
นาย
นาย ไม่
เอ้ยนายนะ
น้องนายโอเคน้องนาย โอเค
สี่สิบแปดคนสุดท้ายของ
อ่าผู้ติดระดับ
ของ ผู้ติดอันดับเลยนะครับเรามีทั้งหนึ่งทั้ง
ครับ สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเลย
ครับ มาไหนๆก็มีหนึ่งสี่สิบแปดละเราหาให้ครบเลยไหมครับ
อ่า นะ อะไรครับ
หาให้ครบทุกๆ number
อ่าน่าจะใช้พลังงานเยอะมากนะครับ ไม่ใช่พลังงานอะไรนะพลังเงินเนี่ยแหละครับ
พลังเงิน
อ่า
โอเค
นะ
ปูเป้ปูเป้ตาหวานตาหวาน
อุ้ย
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำอ่ะ
อืม
อุ้ย
อืม ไม่ไม่ออกครับ
แผ่นไอ้นิวปะ
เจนิส เจนิสไหม <laughs> เห็นนะเห็นระดับละ
เห็นแล้ว
ยี่สิบแปดไหม
นิว นะ
เนนิวจริงๆด้วย
นิว
โอเค
นี่ครับ
อืม
อืม
สวย
ดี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 
คมชัดมากๆถ้าเทียบกับ photo set เซตแรกๆก็ถือว่าคุณภาพแบบก้าวกระโดด
ดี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 อ่ะ
ครับโอโอเค
โอเคนี่คือสิ่งที่เราได้นะครับก็มีเจน วี
นิว
นิว
น้องนาย
นายแล้วก็จ๋า
น้องจ๋าครับผม
ครับ อ่ะ ก็
หอมปากหอมคอ
ของปากของคอไม่ได้ปูเป้ก็ได้ทานรักปูเป้
ก็โอเค
โอเค
<laughs> ไม่เป็นไรฮะนี่เราก็จะ
เออ โอ้โหคุณต้องดูน้องนายตอน The Underclass ตอนสอง
ทำไมนะฮะอ๋อผมผมไม่ได้โทษนี่
โอ้ยดีมาก
การแสดง
ใช่ หน้าตาก็สวยด้วยเออ
อื ม
คือแบบว้าวเลยอ่ะ
อืมอ๋อก็ถือว่าถือว่าการการแสดงหรือว่าซีรีส์พวกนี้ทำให้ส่งเสริมน้องได้ดีเลยทีเดียว
ได้ได้ดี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 
อืม
นิวด้วย
นิวนี้อยู่แล้ว
นิวนี่มาตอน อี พี หลังๆเนี่ยที่
อ๋อ
เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีแกะดำอ่ะ
อืม
อื มโอเค
โอเค
ใครก็ไปติดตามได้นะครับอ่าโอเค
ติดตามดูได้นะฮะ อ่าโอเค
ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
แล้วไงเดี๋ยวไว้คลิป อี พี หน้า
อี พี หน้าอะไรจะมาเราก็ยังจำไม่ได้อีก
อ่า ซี ดี Heavy Rotation
อ๋อเรามาลุ้นกัน
เรามาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะได้คามิเราหรือเปล่า
หรือเปล่านะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ